ລູກເອີຍ ຊ່ຳນີ້ຕາບອດ.
ແຕ່ລາວເກີດພຸ້ນໃດລາວຕາບອດ.
ແມ່ກູຕາຍ ກູກໍຢູ່ຜູ້ດຽວແບບນີ້ແຫຼະລູກເອີຍ. ດຽວນີ້ເຂົາກໍແບບບ້ານເມືອງ.
ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ບ່າວທິດມາ ບ່າວບິນລີມາເຮືອນອັນຍາຍຕາບອດນະພີ່ນ້ອງ. ທາງອັນຫຼັງນີ້ເນາະ ເຮືອນເພິ່ນ ອັນຍາຍຕາບອດພີ່ນ້ອງ. ຕອນນີ້ບິນລີກຳລັງຊິເຂົ້າໄປຫາຍາຍ ເພາະວ່າຍາຍເພິ່ນໂທຫາບ່າວບິນລີເນາະພີ່ນ້ອງ. ບາງທີກໍເປັນໂອກາດດີທີ່ໄດ້ມານຳບ່າວບິນລີເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄືຊິເຫັນວ່າລອບໆແຖວບ່ອນເຮືອນຍາຍຕາບອດນັ້ນກໍມີພູຜາປ່າໄມ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ທາງເຂົ້າມາກໍຍາກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ຊັ້ນລະໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງວ່າຊິເປັນແນວໃດ ເພາະວ່າບ່າວທິດກໍບໍ່ເຄີຍມາຈັກເທື່ອນະພີ່ນ້ອງ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນເລີຍວ່າຍາຍຕາບອດເພິ່ນຊິເປັນຄົນແບບໃດ ເພາະວ່າບ່າວທິດບໍ່ເຄີຍເຫັນເນາະພີ່ນ້ອງ. ຄັ້ງແລກທີ່ວ່າໄດ້ມາມື້ນີ້ກໍເປັນໂອກາດດີ ເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄ.
ໂອ້ຍ ຢາແມ່ເຖົ້ານີ້ເປັນໄຂ້ລູກເອີຍ ເປັນໄຂ້ແນ່ ບໍ່ສະບາຍແລ້ວນີ້ລູກ. ໂອ້
ໜາວບໍ່?
ໂອ້ຍ ເປັນໄຂ້ ຮາກແຕກອອກແຕນ ເຈັບທ້ອງນະ. ຜູ້ນີ້ກໍເປັນໄຂ້ນີ້ ໝົດຄືນໝົດມື້.
ຫຍັບມາພີ້ອີກ ຫຍັບມາພີ້ອີກ.
ນັ້ນ
ມານັ່ງພີ້ ໃຫ້ລູກເຕົ້ານະມານັ່ງຮຽງໜ້າຮຽງຕາກັນ.
ເຢີໄອ້
ມາເວົ້າສູ່ເພິ່ນຟັງດູນີ້ເປັນແນວໃດ? ເບິ່ງເດີ ຢາກທີ່ນີ້ໃຊ່ໄໝ? ເປັນແນວໃດ ອັນຜົວມາເອົາເງິນບໍ່ ຫຼືແນວໃດ? ໂທໄປໃຫ້ຊະຂ້ອຍນະ.
ໂອ້ຍ ລູກເອີຍ ເງິນກໍຍັງ 600,000 ໄປຂໍນຳເຂົາ ໄຕ້ນຳເຮົາກໍລາວໄປໝົດ ລາວບໍ່ມາໝົດ ມາລ້ຽງລູກ ໂຕເຮົາບໍ່ຢາກຈຸດຕາຍ ເຮົາຕາມຈຸຕາມໜ່ວຍ ແລ້ວເຂົາຈຸໜ່ວຍບອກ ລາວໄປຂາຍເຮົາ
ໄປຂາຍເຈົ້າ
ໄປຂາຍໃຫ້ບັກກະໄປແຫຼະ.
ຂາຍເຈົ້າອັນໃດ?
ແມ່ນແຫຼະລູກເອີຍ.
ຂາຍເທົ່າໃດ?
ເຮົາບໍ່ຈັກຕະກີ້ຫັ້ນ ບັດຈຸດຕາຍເຮົາຕາມໄປແນວໃດ? ລາວໄປຫາໄດ້ລູກຫຼານເອີຍ ບັກອັນນີ້ໄປຢູ່ນຳໂຕ ນັ້ນອັນເນາະ ນັ້ນເຮົາຈັ່ງໃຫ້ລູກເອີຍ ລາວໄປຂາຍ ມາເຮົາບໍ່ໄດ້ໄປນຳເຂົາ ເຂົາ ລູກເຕົ້າມອບໃຫ້ເຂົາໝົດ.
ຂາຍເທົ່າໃດ? ຂາຍເຈົ້າ ຂາຍເຈົ້າໃຫ້ໃຜລະຂາຍນະ?
ລຸງກໍໄປແຫຼະ ຜົວກົກເຮົາແຫຼະ ເຮົາຕາມເກະຕາມເກຈຸໜ່ວຍ ແລ້ວບອກ ຄັນຈັບບັກອັນນັ້ນເຈີທັນບັກອັນນັ້ນ ບອກແນວນີ້ເນາະ ຜົວ ລາວໄປຫາ ແລ້ວເຂົາປັດຢາກມັນໄປຫາ ໄດ້ຍິນເຂົາເວົ້າ ຈະເຮົາໂຕບໍ່ຮູ້ບໍ່ ບໍ່ ຜົວຜົວຊື່ ເມຍເມຍຊື່ ຕາກໍເປັນຫຸກ ໄດ້ຍິນແມ່ມັນມອບໃຫ້ຊື່ ມັນກໍຈະໄດ້ເມຍອ້າງອີກ ຈະໄດ້ເມຍໃໝ່.
บ่อยากแม่นี่เป็นตาบอดหลอกไปเจ้าให้เขา ไปตัวบ่ชุดลูกเต่าเฮาจะอยู่นำเฮาอยากบ่ลักปลามอบแม่โต มาบัดนี้บักอันนั้นไปฮับอย่าได้ย่างปลานี่นี่เขาเว้าจุนัวเว้า ได้ยินเขาเว้าวาดนี่นั่นเฮาให้เฮาหางแล้ว โอ้ก็บอกนี่ผัวกูเฮ็ดบ่ปด
ผัว ผัวกกทำอิฐน่ะบ่
แม่แหละพวกกกตะบิดเราเฮ็ดใบเช็ดเลยให้น่ะใบบันทึกเอาเฮ็ดให้เบิ่งให้ตัวว่า
เราเฮ็ด ขายบ่ขายเจ้า
ช่ำไปขายเอ้ยลูกเอ้ยไปหาเขาไปอยู่นำเฮาช่ำไปขายเอ้ยนี่
เออผัวทำอิฐเจ้านั่นแหละไปหาให้คนอื่นน่ะมาอยู่นำเจ้าแทนเขา
เออ แม่แหละลูกเอ้ยแทนมัน
เออและเลาน่ะไปเอาเมียใหม่บ่บัดนี้
เราก็อย่าเอาเมียใหม่เดี๋ยวนี้มาฆ่ากับเฮาเราอันเฮาพอกเฮา พอโจหน่วยประกันตัวพองเราแล้วโทษโลดลูกเอ้ย
อืม
เฮาก็บ่จักตาบอดไปใหญ่ก็บ่ได้เป็นก็ไปหาผัวเนาะ
แม่นความเจ้าแหละตาบอด <chuckles>
เป็นไปหาผัวเป็นไปหากิน มื้อนี้ก็ตกเฮือนแน่นี่ไปใช่ก็บ่ได้
อืม
เขายังกิน
บัดนี้ บัดนี้เขาแนวใดเขาอันนั้นน่ะเขาอันผู้ตัวเอาเงินเจ้าไปนี่ผัวใหม่เจ้านี่ข้อยละงงเจ้าจักผัวใหม่ผัวเก่าเลยนี่หลายคนโพด
กี่จังหวะเฮาก็งงนำเขาแต่แหละลูกเอ้ยแต่เขาเฮ็ดเฮา
อืม
เฮาได้เขาเฮ็ดเฮาเขาเว้านี่ปืน มันอยู่นางสาอันไป เอ้ยนางเอ้ยตัวอยู่นำเฮา บักอันนั้นว่าโอ้ย อยู่นำโตบ่นี่เฮามาเดือนเฮาบ่นี่มีเป็ดยังตัวหนึง นี่แม่เชิญเอ้ยเป็ดตัวยังตัวหนึงให้เอ้ยนางกูมานี่ ตกคากินเออเฮาคาเฮาก็บ่จัก คากินบ่จะตายไปไปมาบ่แล้วเว้า มอบให้บักอันนั้นนี่มอบมาโตลุงเมียกูนี่ชุดโตยังปลักปลากูโตนั่นโตเลี้ยงเราเด้อบักอันนั้นเออ บักอันนั้นบ่เอาตัวเฮ็ดได้เช็ดให้เฮากันให้เฮาเลี้ยงนั่นน่ะจะเปาะเดี๋ยวนี้ ตัวมอบให้เฮามอบไม้เฮาเลย เราบ่มอบอันนี้เราบ่จะได้ไม่ห่างอยู่บ้านเฮานี่ ไอ้บ้านห่างไว้เฮาก็เขาบ้านเมืองว่าอย่าเฮ็ดได้ มันตาบอดมันไปพองโตได้นะ ตามันบอด มันไปหาผัวเป็นบ่มันไปหาบ่ไปใช้ก็บ่ถูกทางไปใช้ก็ตับ กกไม้กกตอ บ่ลำไปหาผัวอีก
โอ้
เฮาอยู่ให้อยู่กะมังลูกเอ้ยเขาให้อยู่บ่สนุกแล้วอยู่ไผก็อยู่เดี๋ยวนี้
อืม
กะมังบ่มีไผเรียกลาวจ้ะเราให้ ผู้นี้แล้วให้ผู้อื่นก็ ไปอยู่ให้ได้ตาเบนหุงคือนี่เด็กเขาอยู่กินก็บ่มีดิ
อืม
บ่มีจักญาติเลยตั้งติดอันนี้ ได้ชำปัดนั่น
เขาคือว่ามื้อหน้าเจ้าเว้าว่าเจ้าโทรหาข้อยเจ้าให้นั่นเขา
เออให้บักอันนั้นแหละเอาเงินเท่าก็ไปนั่นแหละเอาเงินกูนี่
มาเอาเงินเจ้าอยู่เรือนนี่บ่
แม่น600,000หมดตอนนั้นลูกเอ้ยกูจะซื้อยาก็บ่มีเดี๋ยวนี้
มาเอาแบบได้มาญาดเอาเลยบ่ยาย
หยาดแต่ลูกนั่นแหละมาเงินเขางัวกูอันบอก ก็บอกเอาเงินเขางัวยังตัวปะเหลาในประจำนี่กูอันนี้ก็ ตัวให้ลาวเราก็ตาบอดเอายังเลี้ยงลูก บ่กันลูกกูเลี้ยงบ่เมียกูบ่อยากเลี้ยงก็บ่เท่าเท่ายันโต
อืม
บัดจุน้อยคุบแล้วบัดนี้จุน้อยว่าเอ้ยลุงเอ้ยตัวเลี้ยงเขาเก่า บ่แม่นบ่เราไปเอาลูกผัวบ่แม่นโตจังไปหาเออ ให้เราไปพ้องก่อนเด้อกูจะเบิ่งปากคุกอันไงจำได้
เราว่าให้เจ้าไปฟ้องเอา
เออให้เฮาไปพ้อง
ไปฟ้องไปฟ้องให้จับเราน่ะบ่
แม่นเราเอาไปพ้องโลดเอาให้เขาจับโลด
แล้วบัดนี้อันนั้นอยู่ไสซะผัวใหม่เจ้าน่ะตัวเอาเงินค่ายางไป4 ล้านนี่อยู่ไส
มันปาดยางเลยนี่
ฮู้บ่ มาอยู่นี่แหละ
มันปาดยางแถวทางรถอะไรไผโทรให้ก็บ่รับใจ ไผโทรให้ก็บ่รับใจเรานั้น
เออ แน่คนบ้านเจ้าบ่เห็นเราว่าซะ
บ่ได้ไปปาดยางแต่เฮาปาดอยู่นอกแล้วเดี๋ยวนี้
บ้านอยู่นอกแล้ว
แม่น ลูกเอาฮู้บัดเคยระบาดอันส่งผลนี่ฮู้หมดระบาด บัดเคยละอยู่วัด
แล้วบัดนี้สวนยางเจ้าไผเป็นคนเบิ่งบัดนี้
ไม่ไปบอกเลยลูกเอ้ยให้เขาปาดเขาบ่ให้เอาเงิน
เออสวนยางนี่สวนยางของเจ้าบ่
จุดยางของเวียดมาไผปาดไผใด เวียดให้
เออความหมายว่าสวนยางน่ะของเวียด
แม่นเวียดที่เรือ
ยาก
เวียดนะให้แต่เจ้าเฮ็ดให้ผัวเจ้าเฮ็ด
เออ
แต่คันผัวเจ้าเฮ็ดเลยเจ้าได้เงิน
แม่นนั่น
อันนี้เจ้าบ่มีผัวเฮ็ดแล้วเจ้าบ่ได้เงิน
บ่ได้เงิน
นี่
ไป
แสดงว่าเราอาศัยผัวได้คันบ่มีผัวแล้วก็แล้วบ่ได้นั่นบัดนี้ผัวบัดมาแบบเอาเงินเราแล้วก็ไปเลยนะอยากไปได้เมียใหม่นะ คันสมมุติว่า ผัวเอาเมียใหม่นี่เจ้าเฮ็ดอะไรบัดนี้สมมุติว่า
โอ้
เจ้าหันเดี๋ยวนี้หันเจ้ามีสองผัวได้ซะข้อยเว้านี่
เออบ่ช่องพัวใช่บ่นั่นเจจะบาย
อัน
เอา
ผัวทวิตน่ะผัวกกนี่แล้วผัวกกเจ้าน่ะมอบเจ้าน่ะ
มาไม่พัวไหม
มอบให้ผัวใหม่
แม่นละลูกเอ้ย
แล้วผัวใหม่มาอยู่หน่อยหนึงอะได้เงินแล้วไปแต่เจ้า
เออแม่นั่นแหละลูกเอ้ย
ผัวโตทำอิฐน่ะเจ้ายังบ่ทันปะกันแม่นบ่
แม่นเฮาบ่จักเอามันตัวเอาซื่อๆ
ผัว โตที่สองนี่ก็มีใบน้ำตาลคักแน่
เก็บใบตัวนี้แหละใบจุกนี้แหละลูกเอ้ย
ใบน้ำตาลเขาเฮ็ดนะใบแต่งงานนะผัวที่สอง
อืม
แล้วเรามีสองผัวเดี๋ยวนี้น่ะข้อยยังงงอยู่เดี๋ยวนี้
อันนั้นเฮาก็จนงึดเด้ก็เฮ็ดเอาลูกเอ้ยจะเฮ็ดได้เฮานี่
อืม
ขายไปขายมาอยู่เนาะ
แม่นขายไปขายมาเห็นก็บ่มีพ่อบ่มีแม่บ่มีอ้ายบ่มีน้อง
โอ้ย
แม่ก็หมดตายเอ้ยนางก็บ่มีเบิ่งเป็นไข้มื้อนี้ มีแต่ช้ำช้ำลูกนั่นแหละเอ้ยนางเอ้ยเบิ่งอยู่กับไก่แต่หมู่
จักคนมันอยู่เรือนอยู่
มามื้อนี้โตมา
สามคนนี่แหละ
อ้าวเด็กน้อยอยู่นำไผสมบัติ
อยู่น้ำลาวนี่แหละ
เบิ่งแต่เช้านี่
ใช่นางออนออนไม่ใช่อะไรนางออน
อ่อน
ไม่ใช่อะไร
ใช้นางออนอยู่ไส
เออนั่นเนาะโดนแล้วบ่เห็นก็เห็นอยู่
มานั่งพี่ดูนั่ง
มานั่ง
เยอะบ่ได้
ข้างๆข้างแม่ดู
พี่น้อง
ก่อนเอ้
มานั่งพี่
มันยังคือพากันปบอยู่หลังอยู่ลูก
ย เอ้า
มานั่งหน้าพี่ไว้
มานั่งพี่
มาเลยมา
มานั่งข้างหน้าไว้ นั่งพี่ไว้นั่งข้างแม่พี่ลูก
ลูกเราก็บ่ตาแพงเด้อ
โอ้ยมีแต่ภูมิงาม
อืม
ຫຍັບອີກ ອອນ ພານ້ອງຫຍັບມານັ່ງພີ້ໄວ້ລູກ.
ເອີ ມານັ່ງທາງໜ້າພີ້.
ເຂົ້າກໍບໍ່ມີ ລູກເອີຍ ບໍ່ມີຈັກຢາດເລີຍດຽວນີ້.
ພໍ່ລາວ ພໍ່ທຳອິດນີ້ ພໍ່ກົກນີ້ ຜົວເພິ່ນນີ້ ຜູ້ຂາຍລາວນີ້ໃຫ້ເຂົານີ້ ເປັນຄົນຫວຽດເດ້ ແບບເລີຍ ແລະລູກລາວຈັ່ງຂາວຄືຄົນຫວຽດເບິດເລີຍ.
ຄົນຫວຽດ.
ຫັ້ນແຫຼະ ຈັ່ງວ່າຄືຄົນຫວຽດເບິດເລີຍ.
ບັດນີ້ຈູໜ່ວຍຄຸມ ລາວໃຫ້ມາລ້ຽງ ໂຕມາລ້ຽງກໍເກົ່າເມຍໂຕໃຫ້ໄດ້ ລາວກໍຕາບອດບໍ່ ລາວເອົາຜົວໃໝ່ແລ້ວ ກໍບອກຜົວໃໝ່ກໍໂຕໄປເອົາ ລາວບໍ່ໄດ້ໄປເອົາ ເປັນບໍ່ ລາວໄປຫັ້ນ ເປັນບໍ່ ລາວຍ່າງ ຍ່າງກໍຍັງບໍ່ຖືກທາງ.
ຜົວເຈົ້າເຮັດງານຢູ່ໃສດຽວນີ້ ຜົວເຈົ້າ?
ຜົວເຮົາ ຜົວກົກເອີຍ.
ຜົວກົກຫັ້ນ
ຜົວກົກອັນເຮືອນຢູ່ພັນມ່ວງຫັ້ນແຫຼະ ເຮືອນລາວ ອັນແຄມທາງເລີຍແຫຼະ ເຮືອນລາວ.
ຢູ່ບ້ານໂພນມ່ວງ.
ແມ່ນ.
ຢູ່ບ່ອນໃດບ້ານໂພນມ່ວງ ຊິຖາມເບິ່ງ.
ຕັ້ງເถิດ
ບ້ານກົກມະພ້າວ.
ກົກມະພ້າວ.
ຕອນໜ້າກົກມະພ້າວເລີຍ ກົກຫຍັງແນ່ເຊີນ.
ມີກົກຫຍັງແນ່ນ້ອງ.
ລາວໄປເອົາເມຍຢູ່ຫັ້ນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ເອົາຫຍັງ ມີແຕ່ຢູ່ນຳເຂົາຊື່ໆລະ ຈ້າງເຂົາດຽວນີ້ ຫາເງິນຊິຈ້າງຢູ່ນຳເຂົາ ຈ້າງເງິນຢູ່ນຳເຂົາ ວ່າໂອ້ຍນາງມັນ ອັນວ່າໂອ້ຍນາງເຮົາ ເຮົາໄປມື້ນັ້ນ ເຮົາລູກເອົາໄປຢາມໂບ ແລ້ວເອົາມີດແລ້ວຍົກພັນເຮົາ.
ຂໍອະນຸຍາດຖາມ ທຳອິດອັນລາວບໍ່ໄດ້ຕາບອດແມ່ນບໍ່?
ຕາບອດແຕ່ເກີດ.
ຕາບອດແຕ່ນ້ອຍໆແລ້ວລູກເອີຍ ຊ່ຳນີ້ຕາບອດ.
ແຕ່ລາວເກີດພຸ້ນໃດລາວຕາບອດ.
ແມ່ກູຕາຍ ກູກໍຢູ່ຜູ້ດຽວແບບນີ້ແຫຼະລູກເອີຍ ດຽວນີ້ເຂົາກໍແບບ ບ້ານເມືອງກໍເຂົາບໍ່ກ້າມາເລີຍ ທາງເຮົາ.
ເຂົາ
ຜັກຫຍ້າຄາກິນກໍເຂົາບໍ່ກ້າໃຫ້ ເຂົາຢ້ານຈຸຈອງຄົນນີ້.
ຕາບອດແຕ່ເກີດເລີຍເນາະ. ຂໍອະນຸຍາດຖາມແມ່ ປະມານຈັກປີລະ?
ເອົາແມ່ບໍ່ຈັກເລີຍ.
ອາຍຸລາວ ລາວບໍ່ຮູ້
ລາວບໍ່ຈື່ແລ້ວເນາະ ປະມານ 40.
ບັດນີ້ຢາກເຮັດແນວໃດກັບຜົວສອງຄົນນີ້ບັດນີ້? ເຈົ້າຄອບຈຸໜ່ວຍແລ້ວ ເຂົາຈຸໜ່ວຍບ້ານເມືອງເພິ່ນວ່າແນວໃດ?
ບໍ່ ເຂົາບໍ່ໄດ້ຕິເລີຍ ມັນຍັງກະຈຸດເອົາໝົດ ມັນຍັງກະຈຸດໝົດ ບໍ່ມີໃຜຕິ.
ເຮັດຫຍັງເຂົາໄດ້ບັດນີ້ ເວົ້າເພິ່ນວ່າ ອັນນັ້ນຜົວເຈົ້າກະລາວບໍ່ມາຢູ່ນຳ ເຈົ້າພັດມີໃບນ້ຳຕານກັບຜູ້ນີ້ກໍມີ ບັດໃບນ້ຳຕານກັບຜູ້ນັ້ນກໍມີ ບັດນີ້ມີສອງຜົວເລີຍ.
ອັນນັ້ນເຮົາໄປຫາກຸ່ມມື້ນັ້ນ ໂອ້ ລາວເຮັດຫຍັງເພັງໆ ໃສ່ກຸ່ມ ກຸ່ມເວົ້າ ກຸ່ມເວົ້າຈະເຮົາ ເຈົ້າໜ້າທີ່ວ່າ ໂອ້ຍ ແມ່ເອີຍ ເຮົາຄິດດູໂຕຕາບອດ ລາວໃຫ້ເຮົາຈັບບາງນັ້ນ ຈັບບາງນັ້ນ ຈັບຢູ່ມັນກ່ອນ ລາວເວົ້າ ໝໍບໍ່ມີເງິນໃຫ້ເຂົາລູກ.
ເຂົາ ຄ່າຈັບນີ້ເທົ່າໃດ ຄ່າຈັບນີ້?
ເຮົາບໍ່ຈັກ.
ເອີ ຄັນຈັບນີ້ເສຍເງິນບໍ່?
ເຂົາຈະໄດ້ເງິນ ເຮົາງົງ.
ເອີ ບັດນີ້ກາງຄ່ຳກາງຄືນມາ ຄືແຕ່ເຈົ້າຢູ່ນີ້ ລາວ ຜົວເຈົ້າຊິບໍ່ພຸດມາຫາເງິນ ປຸ້ນເອົາເງິນເອົາຄຳເຈົ້າອີກບໍ່?
ຜົວເຮົາຕົວນັ້ນນະ. ຜົວໃໝ່ອະ ຜົວກົກ.
ຜົວໃໝ່ ທັງຜົວໃໝ່ຜົວກົກນີ້.
ຜົວໃໝ່ອັນ ຜົວກົກອັນກໍເອົາເງິນ 600,000 ກັບໄດ້ນຳກໍອັນໜຶ່ງ.
ໄດ້ນຳຕົວນັ້ນຫາເອົາໄປແລ້ວ.
ລາວໄປແລ້ວລູກເອີຍ ລາວບອກເມືອແປງໃຫ້ເຮົາ ຂອງເຂົາໝົດ ລາວບອກ.
ລາວເອົາເມືອແປງ.
ເມືອແປງຊະມອຍບັດນີ້ ໂທກໍປິດໂທລະສັບ.
ລາວມາ ລາວຂີ່ລົດມາບໍ່ ຫຼືລາວຍ່າງມາ?
ລາວຍ່າງ ລາວຂີ່ນຳໝູ່ລາວຊື່ ລາວເປັນຂີ່ລົດໄປຊັກ.
ໂອ້
ย้อนเอาบักอันนั้นแหละย้อนนี่ลูกก็บอกให้มาแจ้งบ่ตัวบ่อำเราให้เอากูเอามัน
อือๆๆ อือๆ
ชนุกเราอาบน้ำอาบในเราไปชกเฮาตาบอดยางบ่เป็นเห็น
อือๆๆ
เราบ่มีรถเราเป็นถือรถอยู่นำนี่เด้อลุงเมียชนุกพื้นรัวเราแก้น้ำไม้นะตะเราหาเรามาเลี้ยง นั่น อยู่กับเราอันแล้วเขาอยู่ๆเมื่อเรายกตีเมื่อนั้นแหละลูกเฮ็ดเห็นและงัดกับไม้เราจะตีเฮา
หนาวบ่ออน หนาวบ่ ฮะเจ้าไปโรงเรียนอยู่บ่เจ้าลูก
บ่ได้ไปค่ะเดี๋ยวนี้เขาพอไปหมดอยู่นะแม่
อยู่นำแม่โรงเรียนก็ขาดช้ำ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินได้อสะไผเฮ็ดบัดนี้แม่
ขาด นี่แหละบ่ได้ว่าเช้านี่ก็บ้าเข้าก็เฮ็ดคอนำเขา
อืม
บ่น้องออน
บ่มีฮอดเข้ากินแล้วลูกเอ้ย
ได้หยังให้แม่เฮ็ดกินมื้อนี้เจ้าได้หยังลูกให้แม่กิน ฮะ
ตอบกัน
มาบัดนี้คือย้านๆคือย้านๆแปลกๆฮะ
ย้านสิมาก็
มีความผิดหยังบ่แต่เจ้านี่ฮะบ่น้องออน
บ่
มีความผิดหยังบ่คือย้านแท้ข้อย้
ตอบอายก่อนเอ ย
คือพากันหลบอยู่หลังแม่แต่เก่าพุ่นน่ะมาบ่ได้ย้านเดะ
บ่ คิดดูแม่เห็นบ่แม่ให้ก็ให้นำ
อืม
น้อย ไอ้ตัวเปิดอยู่ซะหน่อย
บ่น้องออน
ตอบก่อนเด้อ
พ่อเจ้ามาเอาเงินเพิ่นมาเอาแบบใดลูกเว้าเบิ่ง ฮะ
ตอบงาน
เว้าโลดบ่ต้องย้าน
ตอบ
เว้าโลดบ่ต้องย้าน
แม่นบ่เรามาเอาเงิน
ตัวทำเชิญอันแหละแล้วเอาเงินเฮาไปทำรถ
บ่ คือบ่ปากเลยลูกนี่แต่เก่าผู้นั้นเว้านั่น
เด้อมาอ่านเขาจริงที่อันไหนก็คือ
คัน ผู้นั้นเว้าน่ะความจริงคันผู้นั้นบ่เว้าแล้ว อันนั้นอยู่
ตอบแม่ก่อนเลยหมอยตอบไปเชิญ
ผู้ชายน่ะชื่อได้ผู้ชายน่ะ
เชิด
เสิร์ชบ่
แม่นั่นล่ะ
เสิร์ชมานั่งพี่บ่เสิร์ชมานั่งพี่
นักได้อะไรกัน จะตะเลยมาปันให้ตู้นี่
ขนมยังเลยสองสามช่องจะน่าเสียงมาให้นะ
บ่ได้เข้าโรงเรียนเลยบ่ บ่เสิร์ชนี่
บ่เข้า
นี่ผู้นี้ใหญ่ได้จักปีแล้วนี่
อยู่นะแม่
ตัวนี้ว่าผูกกอกตัวนี้แล้ว
จักปีแล้วเจ้า
บ่
บ่ฮู้เลย ประมาณ8หรือ10 ปลายปี
พ่อจะมาเอาเงินตอนจักโมงเรามาเอานะ600,000นะ
7 โมง
7 โมง
โดย
อ๋อ
เราให้บ่เราก็
เงินอยู่นำไผตอนเรามาเอานะ
อยู่นำเฮา
อยู่นำเจ้า
โดย
เรา
เจ้าคือบ่ไปเสี่ยงไว้
มาคุมเอาเลยบ่
โดย
ว่าบ่มีแล้วก็แล้วไปเสี่ยงไว้แล้ว
เชื่องไว้ว่าบ่มีบัดนี้เด้อ
บ่มีแล้วเราอยากตี
หมด
ตีก็บ่มี
เราอยากตีเจ้าบ่เฉิด
โดย
เราอยากหาบ้ายจำเป็นย่านมาอยู่ผู้เดียวลูกบ้านเมืองกับบ่กล้าเบิ่ง
เออ ตาบอดเนาะ
ตาบอด กะน้ำให้เอ้ยกะลำก็ตายขึ้นนั่นแหละลูกเอ้ย
งั้น
ลึกไปเนาะ
โอ้ยอีตนลาวข่อยมาจอบเรื่อยๆช่วงแต่ข่อยได้นะข่อยได้นั่นนี่มาให้เราเรื่อยๆมาจอบเราเรื่อยๆอันแรกข่อยจังพาแต่เจ้ามานำมื้อนี้มาเบิ่งจังว่าอีตนลาวเราโทรหาข่อยเมื่อวานมื้อซืนเราให้ใส่ข่อยได้ยา
อืม
วันนี้ก็โทรบ่มีคนรับ
ตาบอดนี่
อืม
ใจวันนี้
จังว่าแต่ข่อยจังว่าแล้วเวียกจังว่าพากันมาหาเราเลยนี่
จ้ะ ตั้งใจเด้อเสิร์ชเด้อเบิ่งแม่เบิ่งน้องเบิ่งนุ่ง
เมื่อวานนี้มีข้าวกินข้าวให้มันนี่แม่เอ้ยจะกินยังเฮาเป็นใครจะกินยังลูกเอ้ย
กินน้ำมาพี่เสิร์ช
อืม ข้าวตัวนี้ข้าวเปลือกหรือข้าวอันข้าวสาร
อันนี้เขาเปลือกอันยังตัวนี้แต่ไม่รู้บ่มีไปตับ
เออบ่มีคนตำบ่
หมดจิตนี้จะหมด จีก็เขาบ่กล้าเสียให้ไม่ยังก็เขาบ่กล้าให้เลยล่ะลูกแม่เดี๋ยวนี้เขาญาติ
ย้านผัวเจ้าหั่น
แม่
ย้านผู้กกบ่หรือย้านผู้ที่สอง
ญาติหมดช่องพวกกิน ปุเล่นจะปุจมปุยนั่นเขาญาติ ก็กกอันฮะก็แตกบยานหมู่บยานครูใช่ไหมนะบ่ เจ้าหน้าที่กูจะบอกเบิ่งหน้าเจ้าหน้าที่ ไงทำได้จะกำเมือนไงทำได้คุกอัน ให้ไปจับกูเด้อบยาน
เราบ่ย้านเนาะ อืม
นั่นเขาบอกคันโตมีไหมมีพอเขาจับบอกโลด ตามโตลูกหลานเขาบอกเฮาบ่เป็นไปเขาบอก บ่เป็นไปใช่ในแล้วเขาจะคู่จะคุม อยากทำเรานี่ตัวเห็นได้เมียตอน บ่เราหาผัวใหม่ จนหน่วยตามหาผัวใหม่ไปหาให้เรา บ่เราไปหาเองณเป็นยังตะบ่บอก เจ้าหน้าที่จับเราก็ต้องไปหาเอง ป๊บบัดนี้
เจ้าบ่ปบ
ลูกก็ละป๊บเจ้าหน้าที่เว้านั่นใช่เราเจ้าหน้าที่ เป็นยังคันเราไปหาผัวเป็นยังต้องไปหาเจ้าหน้าที่ให้เจ้าหน้าที่จับเรากับผัวเรา บ่อยากคนดื้อคนดาน คนดื้อคนดาน คนบยานหมู่บยานครู
อืมเป็นแนวนั้นเนาะ
เขาบยานหมู่บยานครู
แล้วก็ได้ลูกจบเจือดีเนาะภายในแต่เออ
เด้ลูกเราสามคน
สามคนพู้น
ผู้หญิงสองผู้ชายผู้หนึ่งผู้ชายผู้กกนี่
ใหญ่แล้วส่ำนี้ก็พอดีแล้วเฮ็ดเวียกได้แล้ว
โตคันจอยบักอันนั้นบักกะไปอันห้ามเฮาเฮาตายแต่ฮอก
เออ
เราตีเฮาอันเล็กงัดนะ กับไม้
ตีอยากตีเจ้าเล็กงานโลดตอนนั้นเนาะ
ตอนนั้นเล็กงัดโลด กับไม้เบาบลีไทยแหละ
คันว่า เราตีเจ้าตอนนั้นหั้นแล้วและเหลือแต่ชื่อแล้วป่านนี้
แล้วแต่ชื่อแหละมีแหละลูกเอ้ย
ลูกก็ยังน้อย3-4คนนี่บ่มีคนเบิ่งเลยเนาะ
เดี๋ยวนี้เราจะได้ลูกอะไรชามคดนี่
อยากได้ลูกแล้วปะเจ้าบ่บัดนี้
เขาจะได้ลูกให้พ่อบ้านจำตาให้พ่อบ้านบ่กล้าจับ
โอ้จะไปจ้ำ
บ่กล้าจับ บ่กล้า
จำตาเอาลูกเจ้าไปแล้วเจ้าสิอยู่นำไผบัดนี้เจ้าตาบอด
กิจังแม่พ่อบ้านบ่กล้าจับในลูกเอ้ยเราจะว่าเอ้าพ่อบ้านเราจะจำตาให้เฮาเขาจะไปลูกชามคดเขาบ่กล้าจับ
เดี๋ยวเอาไปสองคน
อืม
ปาไปคนหนึ่ง
อยาก
เขาไปหมดเลยชาบนี่
อ๋อ
อยากเอาไปหมดเลยบ่
นั่นอันเบา
อืม
เขาเลี้ยงลูกเขาบ่เป็นเราให้เงินจะเก็บเดี๋ยวนี้
เออ
ลูกเป็นใครก็เป็นมาจะเก็บนั่นขอความฝากความเบาลูกหลานแล้วลูกหลานจอยกูแล้วทุก กูแต่ทุกละตายนี่เขาจะคิดก็ยังบ่มีลูกหลานเลย เป็นใครเติมช่องมื้อนี้
ยังบ่ทันได้นะส่ำเจ้าก็เนาะ เออคิดอีตนลาวเด้พี่น้องเอ้ย
แมทเท่านั้น
ยายตาบอดอืม ทุกข์เนาะทุกข์อ
อืม
ทุก
ลีอลอได้เรานี่ข้อยมาจอบตลอดทุกข์ทุกข์ทุกข์อันนั้น
ตะกี้ได้กินข้าวบะลีแหละมาให้เฮาได้นุกด้วยเดียว
โอ้ช่วงตะกี้หั้นคลิปข้อยมีคนเบิ่งเด้บ่าวอาทิตย์และมี FC ฝากมาให้แหน่ให้ลาวแล้วก็ข้อยก็ซื้อมาให้แหน่
อืม อืม
คือคุมื้อนี้โอ๊ย YouTube ก็คนเบิ่งบ่หลายเดะเห็นจั่งว่าบ่ค่อยได้มาให้ลาวปานใด
ครับ
ก็อีตนเลาอยู่มาแต่เทื่อก็
อืม
คิดอีตนเลาแหละเลาแบบที่ว่าตาบอดอะเบิ่งลูกน้อย2-3คนบัดนี้ ส่ำบ่นำมาเจอผัวบัดผัวบ่ดีซ้ำมาบางเทื่อก็อยากตีอยากฆ่าเลา
อ๋อ ได้อยู่ดอกแม่เอ้ย
นั่นแหละลูกเอ้ยเฮาตุกกิเด็ดกูแน่เดี๋ยวนี้โอ้โดย
เจ้า เห็นบ่แม่ แม่ก็ยังบุญแล้วยังมีลูกเบิ่งแยงเห็นบ่
บุญให้ไหนลูกเอ้ยมันก็ตามลูกเขาจะกินกับบ่มีช้ำเก่าหั่นแหละ
เออ ยังมีลูกเบิ่งแยงอยู่เด้นี่ เออจังว่าลูกใหญ่ก็ลูกกันเบิ่งดอกเบิ่งก็รู้ว่าลูกเขาก็มักแพงอยู่เด้
เบิ่งลาวนี่เลาไห้จนอันนั้นเลยพี่น้องเอ้ย
อืม
ผัวเก่าก็บ่เป็นตาเอาผัวใหม่ก็บ่เป็นตาเอาเนาะขายเจ้าขายไปขายมาคือขนมนี่
ขายไปขายมากูก็นุ่มไปเลยลูกเอ้ยเอา
เฮ็ดคือค้ามนุษย์นี่เนาะมันบ่ได้เด้นั่นน่ะได้ ด้านมีซื่อมีแปรเขาเว้า
อยากช่วยยาก็ไม่มีเงินนี่เป็นไข้
เจ้าเป็นไข้บ่
เป็นไข้
เออเราเป็นไข้
กินยาแล้วแม่
ยัง
ยาไม่มีเงินชื่อลูกเอ้ยก่อนจะ
อ๋อตอนนี้
ยังบ่ทันอันน่ะบ่ บ่ทันกินยา
บ่ก่อน600,000เอาไปขอน้ำเขาเขาให้600,000เนาะไหน
อ๋อ
ก็ปุ๊ดนี่ก่อนเอา
จะน้อยแต่ข้อยสิเอาเงินให้ดอกแต่ข้อยสิเก็บให้ผู้ละ10ผู้ละ20ให้เจ้าไว้ซื้อยากิน
โดยๆ อืม
เฮาก็บ่มีหลายมีให้ส่ำนี้หั้นแหละ
โดยๆ นั่นแหละ แต่เราก็บ่มีคือกัน
โอ้
โอ้ยลูกหลานเอ้ยจะคิดดูก็ได้ก็บาปก็แต่บาปอะไรเลย
นั่นแหละ
กลางวันก็ไม่ยันบันไดก็คืนเลยก็ยานเลย
ย้านผัวมาตีกลางคืนบ่
แม่
กลางคืนแม่นความเลาอยู่เดะมันอยู่ในป่าเดะบัดนี้เรือนก็ห่างกันหลายเรือนเดะห่างจาก
อืม
ห่าง
เรือนเลา
นั่นแหละมูก็โตไปเรียนก็บ่าวเอ้ยบ่าวกูแน่เขาพูดกัน
จักมื้อแล้วเขาปล้นเงินเจ้าน่ะ
มูก็โตตัวอะไรลูกตัวหายแล้วนั่น
มื้อโตเจ้าโทรไปให้ใส่ข้อยน่ะบ่
แม่แล้วก็คืนเมื่อนั้นแหละ
โอ้ยข้อยยังคาเวียกอยู่มาบ่ได้ข้อยน่ะ
ลูกกูนี่ฮู้บันบางอันนั้นอยู่บักจุดไปทำไมอันฮู้หมดหลอกออกลูกสองคนนี่บันนี่เอาเดี๋ยวคอยอยู่เนาะ บันนี่บัน
ผัวทำอิฐน่ะบ่บ
ผัวใหม่เนี่ย
อกให้ไปสองคนนี่ไปหาบ่
บ่เราไปชายแดนลูกไปตลาดนำพวกบางอันนั้นเยอะแล้วบอกบันนี้ก็เคยก็อยู่ดังลูกบันนั้นก็เคยเขาอยู่ เดี๋ยวนี้ยังเราปบและยานตำรวจอันนี้
อืม อืม
นี่มือเธออยู่บ้านดกเนี่ยมือเธอ
มันย้ายไปย้ายมาแล้วมันเอาเงินไปมันก็ย้านแหละย้านตำรวจเจ้าแจ้งแล้วตำรวจแม่นบ่
มัน ปัด แจ้งแล้ว มา
เขาย้านเขาปบตอนนั้นแหละ
บ่มีเงินให้เขาเขาบ่เฮ็ด
อ๋อ
เบิ่งในบ้านก็เว้าเช้าเนี่ยให้เขาซอยให้โตเอ้ยนางเอ้ย ให้เขาจับที่เขาคู่ให้เขาถามเขาเบิ่งแยงจับไปใส่คุก ให้คุมเขาตามเขาแน่แล้วก็บอกว่าให้แต่เช้าเนี่ยเขาไปจับมา แต่เฮาก็ไปจับกับย่านแน่เขาบอกของการไปจับกับใครโอนให้เบามาให้เขาแน่อย่าก็กินเขาแม่เอ้ย
อืม โดยเลย
ปวดทุกข์แล้วนี่ล่ะเด้ย
เอาอีก ขนม ขนมให้ลูกอันนี้แม่
โดย
มีแต่ขนมอันนี้ให้ลูก
ขอบใจหลายๆ
ให้ลูก
อยู่บ้านโฮงเอ้ยเราบอก เออตามโตโตอยากจับจับ โตอยากได้เฮ็ดโตอยากตีตี
เราสามคนตาบอดเลย
นี่ก็ว่าให้เบาบริซอยแน่
เทิงตีเทิงเงินนั่นเนาะ ทรมานเรา
เขาแต่ละบ้านนี่เฮานี่ลูกหลานเอ้ย
บ่ติได้
มันนี่เป็นไข้ตืม เอ้ยเราอยู่บ้านโฮงเขาบอกเอ้ยเอ้ยเป็นหยังกันเราไม่อยากอันนั้นก็ให้เรามาเว้ามาว่าใช่มาจากพวกเก่าเฮาเก่าเราตีกับยาวเราเราฆ่ากับยาเฮา ทุกคนลังเดียวแต่ก็พังจากดิน
เสิร์ฟเด้อ เป็นผู้ใหญ่เด้อเจ้าเด้อ
โดย
เป็น คนดีของพ่อแม่ อย่าไปเฮ็ดแนวสิ่งบ่ดีเด้อเจ้าเด้อเฮ็ด สูบมาดมกาวอย่าไปเฮ็ดได้เด้อเป็นคนดี
ให้ลูกไปเบิ่งซอยกูแน่ไปหาซอยกูแน่หามันก็ไม่ก็ดีหาก็ปัวก็ดี
ซื้อหยังก่อผู้นี้ฮะ
อ่ะ
ฮะ
อ่อน
อ่อน
ไผ่อ่อน
อืม
อ่อนก็คือกันเริ่มใหญ่แล้วชุมเจ้ารู้จักความแล้วเบิ่งแม่แม่คนเดียวนี่บ่มีหลายคนอีกแล้วแม่มีแต่ผู้เดียวนี่แล้วแม่ชุมเจ้าเด้อ บ่มีอีกคนอื่นแม่คนอื่น แม่ผู้เดียวนี่คือแม่ผู้ที่ให้กำเนิด เนาะ เบิ่งแม่คนเดียวนี่พี่เนาะ
เอาตาแงะอะไรเถิดบันแหละบันแหละ
สิให้มีคนอื่นก็บ่มีแล้วแม่ชุมเจ้าผู้เดียวแล้วแม่ชุมเจ้าชุมเจ้าบ่เบิ่งแม่สิเบิ่งไผเด้อเถิดเด้อ ยังดีแล้วแม่เอ้ยแม่ยังว่าโชคดีแล้วยังมีลูกเบิ่ง
ใช่อาทิตย์
อืม
เอาเงินให้เราไปซื้อยมซื้อยาผู้ละ10 20,000นี่
วันนี้
เจ้าโอเค
ว่า ยันวันนั้นแหละยันบันแหละก็โลยางนั่นแหละเราปาดเราเคยปาดยางกันเฮาโทนลูกโทร
จับกล้องให้
ปิดโทรศัพท์ เราบ่ฮับติดติดอยู่เราบ่ฮับคนผู้อื่นเราฮับเฮาเราบ่ฮับ
แม่นบ่
ผู้อื่นเราฮับหมดผู้อื่นน่ะ
เป็นอยู่เนาะ
นี่อยู่บ้านกันไทยเนี่ยลูกไปเบิ่งเราแน่ทำเจ้าของยายางรั้ว
แล้วแต่
ไม่ช่อยกูแน่ลูกเฮาละบากอะไร
ให้แล้วแล้วแต่สิให้10 20,000 30 40ก็แล้วแต่อยากให้ละ
ไม่ช่อยกูแน่ให้ไปบอกให้ปรากฏกาไปทำกูแน่ลูกเอ้ยเฮาก็มา ก็คืนก็ค่ำแล้วญาติลูกเอ้ย
เอาบ่มีหลายเฮาก็เด้อแม่เด้อสิมีเงินมาให้ประกอบส่วนอยู่มื้อนี้ผู้ละเล็กผู้ละน้อย
บัดถ้าเงินเขาออกได้เงินแล้วสิมา ให้ดอก
ถ้ามีโอกาสมามื้อหน้าเฮาก็สิหาของต้องของฝากมาฝากอีกแม่อันนี้เฮาก็มานำบาบิลี่เพิ่น
เอาให้ลูก
ประกอบส่วนเนาะ
ซื้อไว้นี่ให้นางออนนี่ นางออนเอาเงินไว้ลูกเอาไว้ซื้อยาให้แม่
นับเบิ่งทั้งหมดเงินเท่าไหร่
เงิน ให้พร้อมนี่เงินอ้ายให้พร้อมเงินบ่าวโอเล่
สาวใบพันนี่ได้ใบน้อยนี่สาวใบพัน
โดยความเต็มใจนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดยให้ขอบใจ
ผู้ละเล็กผู้ละน้อยประกอบส่วนเด้อเด้อ
ลูกเอ้ย
เจ้า
ตัวแย่งกูนี่
ซื้อยาให้แม่กิน
เฮานี่ลูกเอ้ยเขาอย่ากินก็บ่มีคือลูกแค่นั้นละตาก็บอดลูกผัวก็บ่มีเอ้ยนะก็บ่มี
เจ้าเจ้าเอา
ให้ไปช่วยกูแน่ลูกเออได้ทำที่ลาวแล้วก็แล้วเรารู้จักไปเออปะ
โดย
โอ้จักบ่บ่ยากนั่นน่ะเดี๋ยวนี้เฮาก็บ่ย้าน
นะ ได้แล้ว พวกเฮาก็เป็นกำลังใจให้เด้อแม่เด้อ พอดีแล้ว เจ้ายังมีลูกอันนั้นเบิ่งแยงอยู่ ถือว่าโชคดีแล้วแม่เอ้ย
เบิ่งกลางคืนลูกไห้ย้านนั่น กลางคืนได้ยินหมาเห่าก็ย้านไห้
และเขาเจ้าก็เริ่มใหญ่แล้วได้ ใหญ่แล้ว ลูกบ่าวเสิร์ชนี่ใหญ่แล้ว เสิร์ชเริ่มใหญ่แล้วแม่เอ้ย
เว้า นี่ล่ะให้ลูกหลานไปถามมันได้ไผปาดยาง ปาดยาง ไปมือชี้บ่ ปาดยางแม่นลาว ให้ลูกหลานจอยกูแน่ ให้ลูกคุบเอาเมือ ลูกผู้นั้นแล้วก็กัน บ่มีไผติ บ่มีไผนั้นกันติ ได้ขึ้นกับเฮาโลด หนังสือไปพระแล้วขึ้นนำเฮา มีหมด
เนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่าวทิดได้ถ่ายคลิปงานยายตาบอดเพิ่นแล้วว่า ได้ช่วยกันประกอบส่วนนำคนละ 10 คนละ 20 เนาะ เพราะว่าเงินก็บ่มีเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวทิดก็ โอ้ย จักสิเฮ็ดแนวใด มีโอกาสได้มานำบ่าวบิลลี่ก็ได้เห็นตัวจริงแล้ว บ่เคยมาจักเทื่อ หาก็เห็นครั้งแรกเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีที่ว่าได้มาถ่ายยายเพิ่น เพราะว่าเพิ่นนั้นอยู่กับลูกสามคนเนาะพี่น้อง ผัวก็มาตีลาว มาขู่เอาเงินเนาะพี่น้อง ขู่เอาเงินนำลูก ลูกก็ยังน้อย ยังเป็นตาย้านเนาะพี่น้อง ฉะนั้นแล้วบ่าวทิดก็ว่าสิกลับแล้ว ค่ำเลยเนาะพี่น้อง บ่าวทิดก็สิขอปิดคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง สบายดีพี่น้อง ถ้าไผเข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้อง ครับ บ่าวทิดสิขอปิดคลิปส่ำนี้ก่อน สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย จ้า จ้า จ้า
ให้ลูกอะไรงานแม่ลูกกินละ เมื่อใดเรา